สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ วันนี้พี่แพรวอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ อยู่ตรงเขื่อนลำปาวนะคะอ่าก่อนที่จะมาดูรถก็ดู เขื่อนดู ใน ไดโนเสาร์กันก่อนนะคะเขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองไดโนเสาร์นะ ก็ตั้งแต่ขับรถเข้ามานี่ก็มีแต่เจอรูปปั้นไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย นั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ วันนี้ก็มาส่งรถปาเจโร่นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเมืองกาฬสินธุ์นะคะ อยู่อำเภอ หนองกรุงศรีเนาะ อ่าเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เป็นรุ่น GT Plus ยอดฮิตเหมือนเดิมค่ะ รุ่น GT Plus ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ สีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ สีเทา สีดำ สีบรอนซ์ราคาปกติค่ะ ด้านหน้านะคะ ขาดไม่ได้เลยตัวอักษร Sport Rider นะ ปาเจโร่ Sport Rider นะคะ แล้วก็ wrap กระจังหน้าดำให้นะคะ wrap กระจังหน้าดำให้นะคะ แล้วก็จะมาในส่วนของอตัว C นะคะ เพื่อตัดรับกับตัวกระจังหน้า wrap ดำนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ชุดอ่าสเกิร์ตหน้านะคะ ทรง Sport Rider ค่ะ มีพร้อมมีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ เรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ จาก Mitsubishi Motor เนาะ อ่า ตรง กระจกมองข้างนะคะ wrap ดำเหมือนเดิมค่ะ อ่าคิ้วกันศาสตร์ ราวหลังคาหลังคา wrap ดำให้หมดเลยนะคะ ทั้งครึ่งคันเลยค่ะ อ่าฟิล์มอันนี้นะคะอ่าจะติดในส่วนของ อ่าเซรามิกให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถ request มาได้ว่าความเข้มของฟิล์มอยู่ประมาณไหนนะคะ อ่า เบ้ารองมือจับนะคะ ที่ครอบมือจับค่ะ แล้วก็ อ่าขาบด้านข้างนะคะนะคะแล้วก็มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังนะคะ มีชุดสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ต้องมีชุดสเกิร์ตด้านหลังนะ ชุดสเกิร์ตด้านหลังจะมีสองแบบนะคะ จะมีท่อกลมกับท่อเหลี่ยมนะ แล้วแต่คุณลูกค้า request มาว่าต้องการแบบไหนนะคะทรง Sport Rider เหมือนกัน แล้วก็จะมีคิ้วคาดเอวนะคะ ด้านหลัง อ่าตัดด้วยตัวอักษรสีแดงกับสีดำนะคะ เท่มากค่ะ หลังคา ดำนะคะ ครีบฉลามดำ สปอยเลอร์หลังดำนะคะ เรามาดูต่อกันด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของฝาครอบครอบถังน้ำมันนะดำ ชอบออกทองแดงอยู่เรื่อยเลยเป็นคนใต้ อากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่สดชื่นมากเลย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักพี่แพรวมาได้นะคะ ทางลิงก์ไลน์ของพี่แพรวเดี๋ยวพี่แพรวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ หรือไม่ก็ช่อง YouTube ของพี่แพรวนะคะมิตซูสายใต้ค่ะอ่ายังไงพี่แพรวฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกับพี่แพรวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตกลับไป อ่าจะไปล้างรถแล้วก็ส่งรถให้กับคุณลูกค้าที่ในอำเภอหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แพรวก็อยู่บ้านลูกค้าแล้วนะคะ พี่แพรวก็พามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านของคุณลูกค้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการส่งมอบกันเนาะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการส่งมอบกันนะคะ นี่ ตอนนี้ลูกค้าก็อยู่บนรถนะคะ กำลังเรียนรู้ฟังก์ชันหลายๆจุดอยู่ค่ะ